สวัสดีค่ะญุ๋งญิ๋ง Channel นะคะวันนี้น้องอิวสิพาทุกคน ไปอาบน้ำให้กัปตันค่ะ ตามมาค่ะ นี่กัปตันนะ ไปกัปตันอาบน้ำลูก เดี๋ยวต้องพาน้องเข้าซองก่อนนะคะ นี่ลูก เอ้าไปไหนตรงนู้น เข้าซองก่อนนะคะ อันนี้
วนใหม่วนใหม่
ไปอยู่ครับกัปตันต้องเข้าตรงนี้แหละครับ อันนี้ลูก เร็วอาบน้ำ เก่งที่สุดเลยเหยียบเชือกทำไมล่ะ เขาก็จะผูกเชือกไว้ก่อนนะคะ ข้างบนเลยนะลูก อันนี้เป็นซองงัวที่เฮาเฮ็ดขึ้นเองนะคะ ตาม ความพอใจ <laughs> เพราะว่ากัปตันตัวใหญ่นะคะว่าสามารถที่จะใส่ซองทั่วไปได้ค่ะเฮาก็เลย ทำซองขึ้นมาเองนะคะ เพื่อใช้ในเรื่องของการฉีดยาแล้วก็อาบน้ำค่ะสาดาน้ำ เอ้า กระคู่อยู่นู่น
ฉีดน้ำก่อนก็ได้ ฉีดให้เปียกก่อน
อี พี่ดำแท้
น้ำร้อนไง
เดี๋ยวมือนี้นะคะน้องยุสิคัดให้ความโบนมันหายไปเลยให้มันขาวไปเลย <laughs> สบายไหมลูก โอ้ย นี่ได้อาบน้ำด้วย ตัวใหญ่จังเลยอ่ะ
น่าฟินเลย
ฟินมากค่ะฟินมากได้อาบน้ำ เดี๋ยวจะเศร้านะยี่ดูดูดูดิ ทุกคนดู ดำค่ะเลยน้ำดำเลยอ่ะ ก็สิบอกให้แล้วเรา นี่ น้องคะเท่ากับฉีดน้ำให้ชุ่มแล้วนะคะเท่ากับมาเตรียมอุปกรณ์เท่าตัวบัน เขาใส่เป็นยาสระผมนี่ค่ะ ของคนนี่ล่ะ เทเลย เอา มันสีเหมือนสันตัว เอาพอละ
เอาหน่อยแย่เอาอีกปกไว้เอาหมดเลย
<laughs> โอ้ย มีไพ่กับสิบอกว่าเมืดพนาพี่น้อง
คนมีกันเนี่ย
เอา เขย่าเขย่าค่ะแล้วก็ใส่น้ำออกไปเครื่องถุงเออเครื่องกุ หอมจังเลยกัปตัน สีห้ำหอมแล้วเด้อบัดนี้ แล้วก็สิใส่แป้งนี่นะคะคัดแล้วกัปตันกับสิเฮ็ดหน้าฟินฟินเวอร์ เอาคนให้เป็นฟองก่อนนะคะ
ขาวเลยอ่ะ
ผิวเปลี่ยนไปเลยครับผม จากแร่ๆดำๆนะครับ ตอนนี้นะคะ ดูนะ ขี่กระลุ้นออก <laughs> อันนี้เป็นแผลนะคะ นี่นะคะทุกคนหลังจากที่กัปตันอาบน้ำเสร็จนะคะแล้วก็ตากแดดนะคะช่วงตากแดดน้องอิ๋วไม่ได้ออกมาถ่ายนะคะ นี่ก็จะสะอาดแบบนี้ หล่อไหมครับ ผมหล่อไหมครับ ตรงนี้น้องไปหูดเสานะคะก็เลยมีแผล หล่อไหมครับ สะอาดมากเลย ดูสิ เอ๊ะ เฮ้ย